สวัสดีค่ะ อาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสาวิตรีทยานศิลป์ค่ะ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริการวิชาการและการศึกษาสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัว มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะคุยกันก็จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับหลักการ หรือแนวทางการสนับสนุนปู่ย่าตายาย เพื่อการเลี้ยงดูหรือสนับสนุนพัฒนาการเด็กแรกเกิดถึงสามขวบค่ะ ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราพูดถึงการเลี้ยงดูเด็กเนี่ยนะคะ บทบาทสำคัญเนี่ยเราก็จะมุ่งไปที่คุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้เนาะในยุคที่เราเรียกว่าเป็นยุคสังคมสูงอายุ เป็นยุคของ Aging Society นะคะ บุคคลที่กลายเป็นบุคคลที่มีความสำคัญขึ้นมา แล้วก็มีบทบาทมากขึ้น ในการที่จะช่วยดูแลหรือเลี้ยงเด็ก ซึ่งเป็นอนาคตของชาติเนี่ยก็กลายเป็นกลุ่มผู้สูงวัยนะคะ ซึ่งผู้สูงวัยนี้ก็คือคุณปู่คุณย่า คุณตา คุณยาย ที่อยู่ในครอบครัวของเด็กนั่นแหละค่ะ ดังนั้นวันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องของการสนับสนุนบทบาทนะคะ แล้วก็ช่วยคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายในการเลี้ยงดูหลานอย่างประสบความสำเร็จค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ อาจารย์ก็จะขอหยิบคอนเซปต์เนาะหรือว่าเป็นแนวทางนะคะที่มุ่งเน้นในเรื่องของการเสริมจุดเด่น แล้วก็ลดจุดด้อยของการที่เราจะใช้เพื่อสนับสนุนปู่ย่าตายายในการเลี้ยงหลานนะคะ อาจารย์ขอเน้นไปที่แนวคิดในเรื่องของการเสริมจุดเด่น แล้วก็ลดจุดด้อยนะคะ เนื่องจากว่ามีงานวิชาการหลายชิ้นนะคะ ก็แสดงให้เห็นถึงจุดด้อยของปู่ย่าตายายนะคะ ที่เข้ามามีบทบาทในการเลี้ยงหลาน แต่จริงๆแล้วท่านก็ยังคงมีจุดเด่นที่เราจำเป็นจะต้องเสริม เพื่อให้เอาความสามารถและก็จุดแข็งจุดเด่นของท่านนี้มาใช้ในการเลี้ยงดูหลานด้วยเช่นเดียวกัน นะคะสำหรับจุดเด่นหรือจุดแข็งของปู่ย่าตายายก็คือท่านคือผู้มีประสบการณ์ค่ะ ท่านคือผู้ที่เคยผ่านการเลี้ยงดูเด็กมาแล้วนะคะ อย่างน้อยก็หนึ่งคนนั่นแหละ ก็คือคุณพ่อคุณแม่ของหลานๆที่เอ่อเป็นเด็กในวัยนี้นะคะ ดังนั้นประสบการณ์ของท่านในการที่จะเลี้ยงดูหลานเนี่ยก็น่าจะสามารถที่จะเอาจากเอ่อที่ท่านเนี่ยได้เคยเลี้ยงดูลูกของตัวเองเนี่ยมาปรับใช้ได้นะคะ อีกประเด็นหนึ่งที่เรามองว่ามันคือจุดแข็งสำหรับปู่ย่าตายายก็คือท่านมีเวลาที่จะทุ่มเทให้กับ การดูแลสมาชิกในครอบครัว โดยเฉพาะหลานตัวน้อยนะคะ จุดแข็งหรือจุดเด่นอีกประการหนึ่งของปู่ย่าตายายก็คือท่านเนี่ยมีความสามารถมีทักษะการดำเนินชีวิตมาแล้วนะคะ ซึ่งประสบการณ์ตรงนี้ค่ะ ท่านจะสามารถดำเนินบทบาทในการเป็นผู้ถ่ายทอดนะคะ หลักการดำเนินชีวิตหรือทักษะชีวิตให้กับเด็กได้นะคะ ซึ่งทักษะชีวิตนี้เนี่ยเด็กนะคะ ที่ได้จากปู่ย่าตายายอาจจะเป็นทักษะชีวิตที่เขาไม่สามารถเรียนรู้ได้ จากคุณพ่อคุณแม่ซึ่งเป็นคนอีกวัยหนึ่งอีกเจนหนึ่งนะคะหรือเรียนรู้มาจากโรงเรียนหรือเรียนรู้มาจากเพื่อนๆนะคะซึ่งทักษะบางอย่างนั้นมีประโยชน์มากนะคะที่การที่เขาได้เรียนรู้จากปู่ย่าตายายเนี่ยก็จะเหมือนเขาจะได้องค์ความรู้ได้ข้อมูลที่จะเอาไปปรับใช้ในการใช้กับชีวิตประจำวันของเขาได้อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าปู่ย่าตายายเนี่ยมีความเข้มแข็งมากเลยในเรื่องของการถ่ายทอดคุณธรรมจริยธรรมนะคะแล้วก็ภูมิปัญญาต่างๆนะคะอย่างที่เราทราบกันนะคะว่าผู้สูงอายุเนี่ยก็จะค่อนข้างมีจิตใจที่ศึกต้องการศึกษานะคะในเรื่องของศาสนาเรียนรู้หลักธรรมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความสนใจของท่านในส่วนนี้เนี่ยท่านก็จะสามารถช่วยถ่ายทอดให้หลานได้นะคะ แต่ประเด็นที่สำคัญนะคะก็คือว่าท่านก็ยังคงมีจุดด้อยอยู่ซึ่งมีงานวิจัยหลายชิ้นนะคะได้ชี้ให้เราเห็นเนาะว่าปู่ย่าตายายเนี่ยอาจจะยังคง ใช้วิธีการเลี้ยงดูในบางเรื่องที่อาจจะยังไม่เหมาะสมนะต้องย้ำนะคะว่าในบางเรื่องไม่ใช่ทุกเรื่องปัจจุบันนี้เนี่ยก็จะมีองค์ความรู้ใหม่ๆออกมาอย่างมากมายเลยนะคะก็เลยถูกมองว่าเอ๊ะบางทีใช้การเลี้ยงหลานเนี่ยบางเรื่องเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยทันสมัยไหมนะคะซึ่งมันก็มีผลเช่นเดียวกันนะคะต่อการเจริญเติบโตของเด็กการส่งเสริมการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาการบางอย่างของเด็กด้วยนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าสิ่งที่อาจารย์หยิบยกมาปู่ย่าตายายนั้นจะมีทั้งจุดแข็งแต่ขณะเดียวกันก็มีจุดบางอย่างที่เราจะต้องสนับสนุนให้มันกลายมาเป็นจุดแข็งของท่านให้ได้นะคะ วิธีการที่อาจารย์จะนำเสนอในวันนี้นะคะก็จะแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกันเราจะเติมเต็มความเข้มแข็งของปู่ย่าตายายด้วยศาสตร์และศิลป์ค่ะ ศาสตร์คืออะไรทางด้านศาสตร์ก็คือ ให้ปู่ย่าตายายเนี่ยได้รับความรู้ใหม่ๆได้อัปเดตความรู้ใหม่ๆนะคะซึ่งเราเนี่ยมักจะมองกันว่าท่านเนี่ยใช้องค์ความรู้ในการเลี้ยงหลานที่เป็นองค์ความรู้แบบเดิมๆไม่ทันสมัยเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยท่านค่ะ เติมความรู้ใหม่ๆให้ท่านนะคะมันก็จะช่วยทำให้ท่านเนี่ยพอรู้ท่านก็จะไปปรับใช้ได้อย่างเหมาะสมนะคะศาสตร์อย่างเดียวไม่พอต้องเติมเรื่องศิลป์ด้วยศิลปะในการเลี้ยงดูซึ่งก็คือเทคนิคใหม่ๆนะคะเราจะเห็นว่าการเลี้ยงดูเด็กปัจจุบันนี้เนี่ยความรู้แล้วก็เทคนิคใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายนะคะการที่ท่านได้เรียนรู้เทคนิคใหม่ๆที่สามารถเลือกใช้เหมาะสมกับเด็กเนี่ยก็จะช่วยทำให้ท่านเนี่ยเอ่อเอ่อง่ายขึ้นนะคะในการที่จะดูแลเด็กแล้วก็มีความเข้าใจเด็กมากขึ้นการเลี้ยงดูก็จะไม่เกิดความตึงเครียดมีความสุขสนุกไปด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าทั้งศาสตร์และศิลป์นะคะความรู้ใหม่ๆและเทคนิคใหม่ๆที่อาจารย์อยากจะมานำเสนอในวันนี้เนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะก็แบ่งเป็นเรื่องๆเนาะที่เราอาจจะต้องเติมนะคะทั้งความรู้และก็เทคนิคใหม่ๆที่ให้ในการเลี้ยงดูหลานนะคะ จริงๆมันมีรายละเอียดเยอะแยะเนาะแต่อาจารย์อยากจะจับกลุ่มให้เห็นภาพใหญ่ๆนะคะว่าสามเรื่องนี้แหละเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องช่วยเติมเต็มแล้วก็สนับสนุนปู่ย่าตายายนะคะเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของการดูแลหรือการเลี้ยงดูทางด้านสุขภาพแล้วก็ร่างกายต่างๆนะคะ ประเด็นนี้เนี่ยอาจจะมีปัญหาไม่มากเนาะเพราะว่าจากงานวิจัยก็จะพบว่าปู่ย่าตายายเนี่ยจะดูแลเด็กได้ดีนะในเรื่องของกิจวัตรประจำวันชีวิตความเป็นอยู่การกินอยู่ขับถ่ายต่างๆนะคะปู่ย่าตายายก็สามารถทำได้ดีนะคะแต่ก็อาจจะมีในบางเรื่องเนาะที่อาจจะปู่ย่าตายายอาจจะไม่ไม่ทันสมัยนะคะอาจจะยังไม่ได้รับความรู้ที่ปรับใหม่ๆก็อาจจะยังใช้ความรู้เดิมๆซึ่งมันอาจจะช่วยทำให้การดูแลเรื่องของสุขภาพร่างกายของเด็กบางทีอาจจะไม่สมบูรณ์เต็มที่นะคะ เรื่องที่สองคือเรื่องของการส่งเสริมพัฒนาการของเด็กค่ะเราจะพูดกันทั้งในเรื่องของร่างกายอารมณ์และสังคม แล้วก็เรื่องสุดท้ายจะเป็นเรื่องของการสร้างเสริมพฤติกรรมที่พึงประสงค์ของเด็ก เรื่องที่หนึ่งนะคะเรื่องของการดูแลเรื่องของสุขภาพแล้วก็เรื่องของเอ่อร่างกายต่างๆของเด็กนะคะประเด็นนี้อาจารย์อยากจะชี้ว่าแนวทางการสนับสนุนเนี่ยขอให้ยึดคอนเซ็ปต์นี้เลยค่ะคือเรื่องของการส่งเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพค่ะหรือ health literacy อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเนาะแล้วก็เป็นกระแสแรงอยู่เหมือนกันนะคะในเรื่องของการส่งเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพซึ่งตอนนี้มันก็มาถึงกลุ่มปู่ย่าตายายที่เลี้ยงหลานแล้วเหมือนกันที่ว่าเราจำเป็นจะต้องส่งเสริมเรื่องนี้นะคะซึ่งความรอบรู้ด้านสุขภาพนี้ก็จะครอบคลุมในเรื่องของการเลี้ยงดูเด็กปฐมวัยด้วยนะคะทีนี้เราทำความเข้าใจกันนิดหนึ่งว่าความรอบรู้ด้านสุขภาพคืออะไรนะคะ ความรอบรู้ด้านสุขภาพก็คือความสามารถของผู้เลี้ยงดูนะคะในการที่จะทำความเข้าใจแล้วก็เข้าถึงข้อมูลสำคัญในการเลี้ยงดูเด็ก สามารถที่จะตรวจสอบตัดสินใจและเลือกวิธีปฏิบัติที่ถูกต้องและที่สำคัญก็สามารถสื่อสารระหว่างผู้เลี้ยงดูด้วยกันได้ซึ่งผู้เลี้ยงดูด้วยกันที่สำคัญอีกท่านหนึ่งก็คือพ่อแม่นั่นเองนะคะอันนี้จึงเป็นประเด็นสำคัญที่เรียกว่าฝากไว้เป็นหลักนะคะสำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องเนาะว่าการส่งเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพหรือ health literacy ในปู่ย่าตายายเนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่าจะต้องทำกันนะคะ อ่ะตัวอย่างเนาะการเอ่อบางเรื่องที่เรารู้สึกว่าหรือเรามีความเข้าใจว่า ปู่ย่าตายายเนี่ยอาจจะยังใช้องค์ความรู้เดิมๆแล้วมันก็ไปขัดกับองค์ความรู้ใหม่ๆนะคะที่เป็นประเด็นเราพบกันมากที่สุดเลยก็อย่างเช่นเรื่องของการกินนะคะเรื่องของการกินองค์ความรู้บอกใหม่ๆก็จะบอกว่า ศูนย์ถึงหก เดือนนะให้กินนมแม่อย่างเดียวนะหกเดือนขึ้นไปแล้วค่อยกินอาอาหารเสริมอื่นหนึ่งมื้อควบคู่กับนมนะคะเหตุผลในเชิงวิชาการเขาก็มีเนาะว่าเด็กจะต้องเริ่มเติบโตล่องร่นต้องการพลังงานและสารอาหารพอหกเดือนปุ๊บ พัฒนาการด้านต่างๆก็เริ่มดีขึ้นนะคะการให้เขากินอาหารมันก็ช่วยส่งเสริมพัฒนาการด้านการเคี้ยวอาหารการกลืนอาหารนะคะแล้วก็เรียนรู้เรื่องรสชาติอ่ะอันก็จะเป็นองค์ความรู้ใหม่ๆแต่สิ่งที่เราพบคือบางทีเนี่ยปู่ย่าตายายก็มีความกังวลนะคะบางทีก็อาจจะให้กินนมให้กินนมอย่างเดียวเดี๋ยวหลานจะไม่อิ่มไหมอาจจะให้กินอาหารเสริมเร็วไปหน่อยก็มีนะคะหรือบางคนเนี่ยก็กว่าจะให้กินอาหารเสริมก็เด็กก็พ้นวัยที่จะฝึกฝนเรื่องของพัฒนาการไปแล้วนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถให้องค์ความรู้ตรงนี้ได้กับปู่ย่าตายายนะคะเรื่องของการดูแลสุขภาพปากและฟันก็เหมือนกันนะคะก็อาจจะต้องส่งเสริมเรื่องของ พยายามให้ปู่ย่าตายายลดนะลดการให้เด็กดูดนมจากขวดนะคะหรือการใช้จุกหลอกนะคะอย่างนี้เราก็จะเห็นว่าปู่ย่าตายายบางส่วนเนี่ยก็ยังมีการให้จุกหลอกเด็กอยู่ซึ่งมันก็จะไม่ดีต่อสุขภาพปากและฟันนะคะความรู้ที่สำคัญก็คือเรื่องของการได้รับวัคซีนพื้นฐานหรือวัคซีนเสริมต่างๆโดยเฉพาะวัคซีน พื้นฐานนี้สำคัญมากนะคะปู่ย่าตายายบางท่านเนี่ยท่านก็ดูแลแต่เรื่องของเอ่อชีวิตความเป็นอยู่เนาะการกินอยู่ขับถ่ายอาหารอะไรพวกนี้นะคะบางทีท่านก็ไม่ทราบนะว่าอายุไหนควรต้องให้วัคซีนพื้นฐานอะไรบ้างนะคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผู้ที่เกี่ยวข้องก็ต้อง เสริมให้ท่านมีความเข้าใจเรื่องนี้อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนะคะคือเรื่องของความปลอดภัยอ่าเรื่องของความปลอดภัยเช่นตอนนี้มันก็จะมีองค์ความรู้ใหม่ๆนะคะที่ เข้ามานะว่าการเลี้ยงดูแบบเดิมบางเรื่องเนี่ยอาจจะไม่ปลอดภัยสำหรับเด็กเช่นการใช้เก้าอี้หัดเดินอาจจะเป็นอันตรายไหมการเลือกซื้อของเล่นก็จำเป็นจะต้องมีวิธีการเลือกซื้อของเล่นที่มีคุณภาพนะคะถ้าเลือกของตามท้องตลาดใช้สีสันสดใสแต่คุณภาพไม่ดีอาจจะส่งผลส่งอันตรายต่อเด็กได้หรือตอนนี้ที่กำลังรณรงค์กันก็คือเรื่องของการใช้คาร์ซีทนะคะพวกนี้ค่ะก็ถือว่าเป็น ความรู้ด้านสุขภาพที่เราจะต้องช่วยกันเติมเต็มให้กับปู่ย่าตายายนะคะแต่อาจจะต้องค่อยๆให้ไปนะคะให้ท่านเรียนรู้และท่านค่อยๆปรับไปอย่าไปขัดกับวิถีเดิมๆที่ท่านเคยเข้าใจมากเกินไปนะคะ ประเด็นที่สองค่ะความรู้และเทคนิคใหม่ๆในเรื่องของการส่งเสริมพัฒนาการด้านต่างๆอย่างครอบคลุมนะคะทั้งร่างกายอารมณ์และสังคมนะคะประเด็นนี้เนี่ยปู่ย่าตายายมักจะถูกมองว่าโอ้ทำได้ค่อนข้าง น้อยเนาะเออสู้พ่อแม่ไม่ได้อ่าซึ่งประเด็นนี้ก็มีงานวิจัยนะคะที่ยืนยันมาเช่นนั้นเนาะแต่ว่าก็ต้องยอมรับนะคะว่าปู่ย่าตายายยุคนี้ก็มีความที่แบบเออทันสมัยมากขึ้นนะคะบางส่วนก็มีการเรียนรู้เรื่องของพัฒนาการมีความเข้าใจว่าตัวเองต้องพยายามส่งเสริมพัฒนาการให้หลานนะจะดูแค่เรื่องกินอยู่ปากท้องของหลานอย่างเดียวไม่ได้นะต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่เรื่องพัฒนาการนะคะแต่ก็ยังคงมีปู่ย่าตายายบางส่วนที่อาจจะยังไม่เข้าไม่ค่อยเข้าใจนะคะแล้วก็ยังไม่เห็นความสำคัญแล้วก็ที่สำคัญไม่มั่นใจว่าตัวเองจะทำได้ทำยังไงล่ะส่วนใหญ่ก็จะมองว่าให้พ่อแม่เป็นคนทำไปละกันซึ่งบางครั้งมันก็สายเกินไปเนาะเพราะว่าพ่อแม่อาจจะมีเวลาน้อยไม่มากเท่าปู่ย่าตายายนะคะซึ่งมีเวลาอยู่กับหลานมากสังเกตเห็นพฤติกรรมของหลานนะคะมีเวลาที่จะเสริมเรื่องของพัฒนาการบางอย่างค่อยๆเสริมไปนะคะเรื่องที่สำคัญที่จะต้องให้ปู่ย่าตายายเรียนรู้ก็คือเรื่องของวิธีการส่งเสริมพัฒนาการตามวัยอันนี้สำคัญท่านควรจะได้เรียนรู้ว่าวัยไหนควรส่งเสริมอะไรนะคะถึงวัยนี้แล้วมีอะไรบ้างที่เด็กควรจะต้องทำเองได้นะคะเพราะสิ่งที่เราพบคือปู่ย่าตายายบางทีด้วยความรักหลานนะก็อาจจะช่วยหลานทำทุกอย่างเลยจนทำให้เด็กเนี่ย ไม่ได้รับการพัฒนาตรงตามวัยนะคะอายุขนาดนี้แล้วเขาควรจะทำได้หนึ่ง สอง สาม สี่แต่ด้วยความช่วยเหลือของปู่ย่าตายายเนี่ยก็เลยไม่ได้มีการฝึกฝนนะคะไม่มีการเปิดโอกาสให้เขาได้ทำเองก็เลยเป็นผลให้เด็กอาจจะมีพัฒนาการเนี่ยช้ากว่าวัยนะคะนะบางเรื่องก็เร่งเกินไปก็ไม่ดีนะนะคะเขายังไม่ถึงวัยที่ควรจะทำปู่ย่าตายายอาจจะเร่งเกินไปตั้งความหวังคาดหวังเกินไปอันนี้ก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้เรื่องของการส่งเสริมพัฒนาการตามวัยอันนี้เราต้องเติมเต็มให้ท่านนะคะส่วนถัดไปก็คือเรื่องของการส่งเสริมพัฒนาการโดยใช้กิจกรรมประเด็นนี้เราเจอมากเลยปู่ย่าตายายหลายคนจะบอกว่าโอ้ก็อยากจะเอ่อช่วยส่งเสริมพัฒนาการหลานนะแหมแต่ปู่ย่าตายายแก่แล้วนะไม่รู้จะทำอะไรจะให้เล่นกับหลานเหรอก็ไม่รู้จะเล่นอะไร จริงๆวิธีการเนี่ย ที่จะส่งเสริมพัฒนาการของหลานได้นี่นะคะมีหลากหลายวิธีนะคะไม่ใช่เรื่องของการเล่นอย่างเดียวอันนี้เราต้องทำความเข้าใจกับปู่ย่าตายายเหมือนกันนะคะกิจกรรมระหว่างวัยอาจารย์นำเสนอแนวคิดมาฝากไว้ตรงนี้นะคะว่ากิจกรรมระหว่างวัยโดยเฉพาะกิจกรรมสองวัยระหว่างปู่ย่าตายายกับอีกวัยนึงคือหลานวัยเล็กๆเนี่ยนะคะมันมีกิจกรรมที่สามารถส่งเสริมพัฒนาการได้โดยที่ส่งเสริมพัฒนาการเด็กๆสนุกขณะที่ปู่ย่าตายายก็ไม่เครียดเกินไปแล้วก็ไม่เกินศักยภาพของตัวเองมากเกินไปในการที่จะทำกิจกรรมนั้นนะคะมีกิจกรรมอยู่ห้ารูปแบบ ต่อไปนี้นะคะที่ปู่ย่าตายายทำได้นะและท่านสามารถทำกลืนไปกับชีวิตประจำวันได้โดยที่ ไม่ต้องฝืนไม่ยากลำบากนะไม่ต้องถูกบีบบังคับว่ากำลังต้องมานั่งเสริมพัฒนาการของเด็กนะคะอย่างเช่นการพูดคุยการเล่าเรื่องเล่าเล่าประสบการณ์นะคะในอดีตของปู่ย่าตายายนะเอ่อหรือเล่านิทานนะคะเล่าอะไรก็ได้เป็นการพูดคุยสนทนาแลกเปลี่ยนให้เด็กได้เรียนรู้ประสบการณ์ของปู่ย่าตายายนะคะเรียนรู้ประวัติของครอบครัวหรือการพูดคุยซักถามกับเขาพวกนี้ล้วนเป็นการส่งเสริมพัฒนาการหมดเลยซึ่งบางทีปู่ย่าตายายก็ไม่รู้เนาะว่าแค่การพูดคุยหรือเล่าเรื่องอะไรบางอย่างเล่าเรื่องที่ตัวเองอยากเล่าซึ่งเด็กๆนี่แหละค่ะแม้จะเป็นตัวเล็กๆเขาก็เรียนรู้ได้นะคะจากภาษาที่เราพูดคุยพูดไปเถอะค่ะเขาเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างไม่เป็นไรแต่เขาจะค่อยๆซึมซับไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการคุยการเล่าก็ถือว่าเป็นวิธีการส่งเสริมพัฒนาการเด็กโดยไม่ยากเลยปู่ย่าตายายทำได้แน่นอนนะคะ หรือเป็นในเรื่องของการอ่านนะคะอ่านหนังสืออ่านนิทานอันนี้ก็ได้นะคะปู่ย่าตายายสามารถอ่านแล้วก็ให้เด็กได้ฟังเลือกให้เหมาะสมกับวัยแล้วก็จริงๆมันก็ช่วยส่งเสริมชะลอความเสื่อมของสมองปู่ย่าตายายไปด้วยได้เช่นเดียวกันนะคะการเล่นอ่าก็คือมีวิธีการเล่นหลากหลายรูปแบบนะคะเอ่อซึ่งอ่าก็เป็นหนึ่งในความรู้และเทคนิคที่เราควรจะต้องเสริมให้กับปู่ย่าตายายนะคะการทำทำอะไรล่ะทำกิจกรรมนี่แหละค่ะกิจกรรมต่างๆนะคะให้เด็กได้มีโอกาสฝึกทำเรียนรู้เอาง่ายๆเลยก็คือทำกิจกรรมในบ้านก็ได้นะคะการทำงานบ้านให้ช่วยเล็กๆน้อยๆนะคะถ้าเด็กเล็กๆนะยังไม่เกินสามขวบก็ให้จิบให้หยิบให้จับโน่นนี่นั่นบ้างนะคะเอ่อให้เขาเห็นวิธีการทำอาจจะยังทำไม่ได้แต่เขาได้เห็นได้ซึมซับนะคะหรือว่าจะจัดโต๊ะเช็ดโต๊ะบางทีเขาแค่จับ ผ้าคีริ้วได้ทำท่าถูได้เช็ดได้นะคะปัดปัดไปแม้จะไม่สะอาดเลยแต่ว่าเขาได้ฝึกทำอันนี้ก็ถือว่าสามารถสร้างเสริมพัฒนาการของเขาได้นะคะหรือชวนเขาไปทำกิจกรรมที่ปู่ย่าตายายชอบทำก็ได้นะเช่น ดนตรีร้องเพลงอ่าคนเฒ่าคนแก่ยุคนี้ร้องเพลงเก่งนะเพลิดเพลินด้วยก็เอาหลานไปด้วยละกันนะอย่าไปร้องกันแต่คนสูงอายุอย่างเดียวพาหลานไปด้วยเขาร้องไม่ได้เขากระโดดโลดเต้นเขาก็สนุกอันนี้ก็ช่วยให้เขามีพัฒนาการหลายๆด้านเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นกิจกรรมระหว่างวัยห้าเรื่องนี้นะคุยเล่าอ่านเล่นทำเที่ยวอันนี้ท่องไว้เลยค่ะว่าล้วนเป็นกิจกรรมที่สามารถส่งเสริมพัฒนาการเด็กได้และปู่ย่าตายายทำได้ไม่ยากค่ะ